สวัสดีครับ
ช่องไหนเจ้า
พี่น้องป้องไป ผู้หญิงผู้ชายผู้แหล่ผู้ขาว
ไป ผู้สาว
ผู้สาวผู้เฒ่าเล็กน้อยเล็กเด็กผู้ติดเตียงผู้อึดเวียกอึดงานผู้
ผู้ร่ำผู้รวย
ผู้ร่ำผู้รวย
ผู้ใดกระซาง
ผู้ทุกข์ผู้ยากปากหมอง
ถ้าบ่พอคลิปนี้แล้ว
ผู้มีท้องใส่ผู้บ่มีท้องใส่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออถ้าบ่พอคลิปนี้แล้ว
ถามว่าพ่อคลิปนี้แล้วก็ทาเบิ้งว่าสิพาไปเบิ้งหยัง
เอออันนี้อันนี้แนะนำตัวนะ
เออ สวัสดีครับผมผมลุงแม็กครับแม็กโดโน่เจ้าของอัน ร้านขายไก่เห็นละ
บ่แม่
โอ้บ่แม่
เพจ
โอ้เลาะเลาะตลาดตะลี
เพจเลย เลาะตลาดตะลีนะครับมื้อนี้
วิถีไทยลาว
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงเห็ดละโงกนะครับ ป่าเห็ดละโงกที่เพาะขึ้นมาเองนะครับแล้วก็มันมีหลายแห่งครับเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิงเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยพอดีลุงแม็กเพิ่นแนะนำมา
เพิ่นบอกว่าเฮ็ดออกแล้วเพิ่นว่า
บอกเพิ่นส่งข่าวอ่ะ
ส่งข่าวจันมาเลยว่าสิมากินแกงเห็ดบ่ได้กินข้าวเช้ามาเลย
อันนี้ก็จันมาคือกัน
เขามาเบิ่งของเราละมาเบิ่งของเราเขาก็บ่ได้กิน
พี่น้อง
อิ่ม
ไปเบิงไปเบิงไปเบิงเห็ดงามๆเนาะ
เห็นแต่ดอกก็อิ่ม อิ่ม
โอ้เดี๋ยวนี่เนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเดี๋ยวผมพาไปเบิงครับ
ครับผม
โอ
อันนี้มัน้จูมเมื่อวานดิ
ยเขาเขาเขายางทั้งไหนเลยนะครับเนี่ย
อ่ะลองนั้นได้เลยครับ
เอาบ่บอกไปนำซะบ่
นี่เกิดจากมือแล้วครับเนี่ย
อ่าเกิดได้สองมือสามมือครับ
เกิดในสามมือป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ
ป๊าดดอกบางใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวเทียบเทียบกับนิ้วให้เบิ่งเด้อ
ไทยฮานวางกันหมดอาจารย์
เนี่ย เออไข่ห่านเนาะ
อ่าอันนี้
ที่นี่อันนี้สามมือเนาะ
ครับผม
แม่นครับ
อันนี้แหละครับจักมือเนี่ย
ตอนนี้ประมาณสี่มือครับจะขึ้นบ้านครับ
สี่มือ
แม่นครับ
ดอกใหญ่แบบนี้มาตั้งแต่ปีแรกเลยป่ะครับ
แม่นครับอยู่ในอ่าแล้วแต่พื้นที่ของสภาพดินครับตรงนี้
แล้วแต่สภาพดินนะครับเนาะ
อาจจะสมบูรณ์ครับเลยดอกใหญ่แต่ว่าฝั่งทางดินทรายฝั่งผุนดอกจะบ่ใหญ่แต่ว่าหางหนาดก
อ๋อ อันนี้ยุติดทางยางเลยนะครับนี่นี่นี่อันนี้คือทางรถนะครับเนี่ย
แม่นครับ ทางรถครับ
แล้วก็ผมก้าวมาประมาณสามก้าวปุ๊บมาพอ ดอกเห็ดบานเทอเลอร์อยู่
แม่นครับ
โอ้ยไอ้รุ่นนี้รุ่นนี้ขายป่ะครับเนี่ย
อ่ายังบ่ทันได้มีขายครับตอนนี้ก็คือจะเอาไปเฮ็ดเชื้อเฮ็ดอ่าแบ่งปันพี่น้องเฮา
พี่น้องเพิ่นมีเห็ดหลายหลาแต่ว่าเพิ่นบ่ขายครับ
แม่น ครับ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดเสื้อเห็ด
แม่นครับ
เฮ็ดจังไดเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิ่งเด้อพี่น้องอยากคู่สูตรในการเฮ็ดเสื้อเห็ดครับว่าสามารถเฮ็ดเองได้บ่ครับ
เฮ็ดเองได้ครับผมถ้าเฮามีดอกเห็ดแก่นะครับผม
เห็ดแก่หมายว่าเห็ดที่มัน บานๆนั่นบ่ครับ
แม่นครับดอกที่มันบานเลยที่เลยที่จะแกงกินได้แล้ว
ปกติเพิ่นสิขายถูกๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับเฮาสามารถมาเฮ็ดได้เลยครับผมโดยที่มีส่วนผสมตัวนี้
เอา
ครับผม อ่าเจ้าปวกตัวนี้ผมขยำแล้วมันก็เลยบ่เห็นแม่นครับเจ้าปวกที่เฮาไป
เจ้าปวก เอามาได้ใส่ครับเนี่ย
ขุดเอาอยู่ในหัวไห่ปลายหน้าครับ
โอ้ถ้าถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่มีหัวไล่ไปหน้าเพิ่นบ่มีปวกเฮ็ดจังไดครับ
อ่า อ่า เอาดอกกาแก่ขยำใส่น้ำเลยก็ได้แต่ว่าตัวนี้อยากให้ใส่น้ำเพราะว่า
อ่าอ่า จะเป็นอาหารป่ะครับ
มันเป็น มันเป็นมันมีอ่าเชื้อราตัวหนึ่งที่เอิ้นว่าไมคอไรซาคือเชื้อราเห็ดนั่นแหละครับตัวนี้มันจะไปกระตุ้นหอมบ่ครับ
อืม อืม หอม หอมคือ หอมคือเห็ด <laughs> แม่นนะ
หอมคือเห็ดบ่ อ่าครับตัวนี้คือมันจะไปกระตุ้นเชื้อราเห็ด
ครับ อ
ครับ
ื
อ่าเป็นอ่าไมคอไรซาเขาเรียกนั่นแหละก็มีข้าวสุกสำหรับข้าวสุกนี่จะเป็นอาหารของสปอร์เห็ด
ม เห็ดกินข้าวสุกป่ะครับ
แมนครับหรือว่าอ่า
ฮ่า พี่น้องเอ้ย
อ่าล่ำอ่อน
อ่า
ครับ
อ๋อ
จมูกเขานั่นแหละ
ขอให้เป็นเข่านะครับเนาะ
แมน
สิอยู่ในส่วนห้ำหรือว่าส่วนของเข่าสุกก็ได้
ของเขาสุกก็ได้
ครับ มันเป็นอาหารของเชื้อรานะครับ
ครับ แมน แล้วก็น้ำตาลทรายแดงเป็นอาหาร
ใช่ครับน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงผมบ่ทันได้เตรียมมาครับแล้วก็
ก็คือใส่หลายบ่ครับบาดเนี่ย
อ่าอัตราส่วนเห็ดกิโลหนึ่งครับ
เห็ดกิโลหนึ่งครับพี่น้อง อ่า
อ่าต่อเจ้าปวกครึ่งกิโล
เครื่องกิโล
ครับต่อข้าวสุกกิโลหนึ่ง
อ่า
นำ
เห็ดกับข้าวสุกซ้ำกัน
แม่นครับตัวนี้
อันนี้เครื่องหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็อ่าน้ำตาลทรายแดงประมาณสองขีด
สองขีดนะครับอืม
แม่นครับ อ่าอ่ากากน้ำตาลประมาณอ่ากระป๋องปลากระป๋องหนึ่ง
ครับเออบ่หลายครับพี่น้อง
ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือหัวเชื้อเจ้าปวกที่ผมซื้อมาใส่ตัวนั้นครับหรือว่าบ่ใส่ก็ได้แค่ตัวนี้มันก็เป็นหัวเชื้อเจ้าปวกแล้ว
อืมแต่ถ้าอยากให้ชั่ว
อ่าครับ
เอาตัวนั้นใส่น้ำนะครับเนาะ
เสริมนำ
เสริมน้ำนะครับ
แม่นครับ
อ่า
อ่าถ้าพี่น้องหาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังใส่ตัวนี้เอาก็ได้
ครับครับ
ครับแล้วก็ปิดฝาคลุกเข้าให้เข้ากันทั้งเบิด
ยองยองยองใส่กันให้มุนปุยเลย
แม่นครับ
นะครับ
แล้วก็ใส่ถังแบบนี้ไว้ก็ได้ปิดฝาครอบแน่น
ใส่มือใส่มือยองเลยบ่ครับ
แม่นใส่มือเฮาเนี่ยยอง
บ่ต้องใส่เครื่องจักรอีหยังทั้งสิ้น
บ่บ่ต้องครับ
อ่ายองในซ้ำได้กะซ้ำนั่น
แม่นครับ
แต่ว่าให้เข้ากันที่สุด
แม่นครับ
อืม
จากนั้นเฮาจะเอามาใส่ถังแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝา
ครอบแน่นไว้สามมื้อ
แล้วหรอบ่ครับ
ยังครับ
เออจังไดต่อครับไป
ครอบแน่นไว้สามมื้อวันนี้หลังจากสามมื้อเปิดเชื้อเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเห็นเส้นใยที่มันเดิน
ปึ๊บ ขาวขาว
ขาวเป็นใยคือใยแมงมุมเลย
อ่า
หลังจากนั้นเฮาจะค่อยมาเติมน้ำ
เหมือนเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่ฟางนะครับเนาะ
ประมาณนั้นครับ
เป็นใยขาวๆ
แมน
เหมือนใยแมงมุมเลย
แมนครับมันจะเป็นสีขาวหลังจากนั้นเฮาเติมน้ำแล้วปุ๊บแม่นบ่ในในเห็ดที่ในส่วนผสมของเห็ดกิโลหนึ่งเฮาเติมน้ำประมาณยี่สิบลิตร
อ่า ครับ ครับ โอ้ย คือได้หลายเนี่ย
ได้หลายอยู่เลยครับ
เห็ดหนึ่งกิโลสามารถเติมน้ำเพื่อทำน้ำเชื้อยี่สิบลิตร
แมนครับประมาณนี้
ป๊าดจักแกลลอนครับ
ยี่สิบลิตรนี่มันกับประมาณครึ่งถังนี่ครับ
ประมาณ อ่า
ครึ่งถังนี่
ประมาณขวดน้ำอัดลมขวดใหญ่ๆเนาะ ขวดใหญ่ๆยี่สิบขวด
แมนครับ ยี่สิบขวด
อืม
ประมาณนั้นครับ
โอ้ ได้หลายขวดได้ครับพี่น้องเห็ดโลหนึ่ง
แมน แมนครับแล้วปิดฝาไว้แล้วอ่าใส่น้ำอ่ายี่สิบลิตรแล้วปิดฝาไว้ประมาณเจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวัน
เปิดเบิ่งแล้วเชื้อเห็ดมันสีขาวจุนพูนสามารถเอาไปใส่ได้เลย
น้ำ น้ำจากที่มันเป็นสีขุ่นๆ
ครับ
ด้านหน้ามันสีขาว
แม่นครับ
อ
น้ำ
ืม
หยังควรจะดีผมแนะนำน้ำฝน
น้ำฝนครับพี่น้องช่วงนี้ฝนกำลังมา
ครับ ครับ หรือว่าถ้า
เห็ดกำลังเกิดล่ำ
แม่นครับ หรือว่าถ้าบ่มีน้ำฝนเฮาก็ใส่น้ำสาธรรมชาติที่มันบ่มีสารเคมีที่เฮามั่นใจว่าบ่มีสารเคมีแล้วก็บ่มีคลอรีน
น้ำบ่อเนาะ น้ำอ่า อ๋อครับพี่น้อง
อ่า
ผู้ใดที่เฮ็ดแล้วบ่บ่บ่เกิดนะครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องน้ำอาจจะไปใส่น้ำน้ำบาดาลนี่มันมีความเป็นกรดเป็นด่างที่มันบ่พอดีหรือว่าไปใส่น้ำประปาที่มันมีคลอรีนนะครับ
แม่นครับ ครับ
พวกเชื้อราพวกนี้มันจะตายนะครับเพราะ
แม่น
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วน้ำที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ เป็นโอกาสของพี่น้องเลยคือน้ำฝน
น้ำฝนครับ
แล้วก็ช่วงนี้คือเห็ดกำลังออกดอก สามารถทำเชื้อเห็ดเองได้เลย
ได้เลยครับ
อืม
อ่า แบ่งปันความรู้แบ่งปันสูตรกันเนาะครับเนาะ
โอเค
อ่า
หากกรณีมันยากโพดอยากซื้อหัวเสือไปทดลองมีขายป่ะครับ
มีครับ มีแบ่งปันครับอ่ามีแบ่งปันมีจำหน่าย
มีแบ่งปัน สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ไหนครับ
อ่า เฟซบุ๊ก บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมครับผม หรือเบอร์โทรศัพท์ อ่า ศูนย์เก้าสามสามหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองครับ
นี่คือข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆครับ เอามาฝากพี่น้อง
ครับผม
ขอบคุณเลยละครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ครับ